สวัสดีครับ วันนี้พามาชมที่ดินหนึ่งแปลงครับ ในตัวเมืองอยุธยา เนื้อที่ เก้าสิบเก้า ตารางวา ตำบลไผ่ลิง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหลักเขตก่อนเลยครับ นี่ครับ เสาหลักเขตเริ่มตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับทั้งหมดเลยตรงนี้ครับ ทั้งหมดเลยต้นไม้เนี่ยครับ ตรงยาวมาเลยครับ นี่ครับ มาถึงแท่นปูนแท่งแรกนะครับ นี่ครับหลักเขตที่มีไม้ปักอยู่ หน้ากว้างเลยครับ แปลงนี้ เก้าสิบเก้า ตารางวาครับ ตำบลไผ่ลิง อำเภอเมืองครับ จังหวัดอยุธยาครับ อยู่หลังวัดใหญ่ชัยมงคลครับ นี่ครับ เห็นเจดีย์เลยนะครับ เจดีย์วัดใหญ่นะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ถมแล้วครับ เสมอถนนคอนกรีตเลยครับ วิ่งตรงไปเนี่ยครับ ตามถนนแถบเนี่ยครับ จะออกหน้าวัดใหญ่เลยครับ ประมาณ สี่ร้อย เมตร ขวามือถ้าวิ่งตรงไปประมาณสัก หกร้อย เมตรเนี่ยครับ จะออกเส้นหลังโลตัสครับ ไปโลตัส ไปเซ็นทรัลเนี่ยครับ ไปเส้นนี้ ตรงนี้คือสนามกีฬากลางนะครับ เนี่ยที่เราเห็นสปอตไลท์เนี่ยครับ อยู่หลังสนามกีฬากลางด้วย ราคาขายแปลงนี้อยู่ หนึ่งล้านหกแสนบาทครับ เจ้าของออกค่าหักโอนให้ทั้งหมดครับ สวยครับ ปลูกบ้านได้เลยนะครับ แปลงนี้ ถมเรียบร้อยครับ มีเพื่อนบ้านครับ หลักเขตก็จะถึงเสาไฟฟ้าข้างหลังเลยครับ ถมเต็มเนื้อที่ในโฉนดเลยครับ สวยๆเลยครับผม รับชมสภาพแวดล้อมก่อนได้นะครับ สวัสดีครับ